แม่
แซ่บบ่
บ่
ฮะ
บ่
เอ้าบ่แซ่บติ
ตก
เอ้า
เรียบ
อิหยังเนี่ยกินอยู่เนี่ย อะไร
มือ
ปลาหมึก แม่นบ่
มือ
เอ้า บ่แม่นปลาหมึกบ่
ดูน
ฮะ กุ้ง
ดูน
เอ้า ปลาหมึกเนี่ย
ดูน
ปลาหมึก สิมากุ้งจั่งใด แซ่บบ่บัดนี้ คือบ่แซ่บ
จับจับ
อีหล่าสิไปโรงเรียนมื้อใด ฮะ ได้ไปบ่ เอ้ามันคือบ่เว้าบัด
บ่ไป
เป็นหยังคือบ่ไป
บ่ไปบ่ไปกินได้